สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Baroctar Channel วันนี้นะคะ ตามที่ได้สัญญากันไว้ในเพจนะคะว่าตาได้ถุง Neon Bag นะคะ มาจากงาน Essence นั่นเองจ้า เย้ นะคะ ก็ จริงๆไปงานมา กี่วันละ น่าจะหลายวันอยู่นะคะ ก็ เพิ่งจะมีเวลาว่างมาอัดคลิปให้ดูกันวันนี้นะจ๊ะ เห็นแพรมๆด้านหลังแล้วใช่ไหมเอ่ย มีความฟุ้งฟิ้งด้วย นี่ Essence นะคะ ก็ต้ายังไม่ได้เปิดดูแบบจริงๆจังๆ จริงๆช่วงที่เขาให้หยิบ10 ชิ้นน่ะ ก็ยังเอออยู่เลยพอแบบ คือเขานับเวลาด้วยนะ ตอนที่เขานับแบบพอนับถอยหลัง 10 9 8 ฮะ อ้าว นับแล้วเหรอ อ้าว คือยังงงอยู่เลย เลยแบบ หยิบแบบ มีแค่สิ่งที่เล็งไว้แค่ไม่กี่อย่างอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ได้เดินไปดูที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็เลย โกยมาเท่าที่โกยได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้าได้อะไรมาบ้างในของที่ต้าหยิบเองแล้วก็ในถุงนี้ด้วย เย้ อย่างแรกที่เห็นโดดๆเลย นั่นคืออันนี้ค่ะ Beach Volley นั่นเองนะคะ ต่อมา อันเนี้ยที่เล็งไว้อันแรกนะคะ เป็น Essence Quick and Easy Strong Nail Caring Oil นะคะ ตอนแรกอะเราอะเข้าใจนึกว่ามันเป็นที่ล้างเล็บแบบ อู้เจ็บ จุ่มๆอย่างเงี้ย ที่แบบถูๆๆอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่ที่ล้างเล็บ มันคือ ที่บำรุงเล็บนั่นเอง ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นฟองน้ำสีดำ โง่อีกรอบแล้ว อ่านไม่ดีจริงๆ กลิ่นโอเคนะคะ แล้วก็ ชุ่มชื้นดีแต่ไม่เหนอะหนะ โอเค อย่างที่สองอันนี้ อันนี้เป็น Body Tattoo Stamp เมื่อกี้สำเนียงภาษาอังกฤษฉันเลย Lock Style นะคะ เป็นปากกาแต้มเมจิกที่แบบต้าได้เขียนด้วยอ่ะ อันนี้เราได้รูปสไมลี่มา นี่ไง เป็นน้องสไมลี่ แต่อันนี้แบบเราทำไม่ค่อยสวยนะคะ มีรูปหัวใจแล้วก็มีรูปดาวด้วย น่ารักดีนะคะ บอกก่อนไม่รู้ราคานะคะ ไม่ต้องถามนะคะ แต่ทุกคนก็จะทราบอยู่แล้วว่า Essence ราคาไม่แพงนะคะ ซื้อหากันได้ง่ายๆ อันนี้เป็นมาสคาร่า Lash Princess นะคะ For Lash Effect Mascara อันนี้เป็นมาสคาร่าออกใหม่ของเขานั่นเองนะคะ ทำเป็นรูปเหมือนแบบ ผู้หญิงใส่คอเซ็ตเก๋ๆ Essential like a million mile away เป็นน้ำหอมใช่ไหม เป็นน้ำหอมนะคะ อย่างเงี้ย กลิ่นน่าเขามีหลายกลิ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบ อธิบายไม่ถูกอะคือเราไม่ค่อยได้ใช้ เราเป็นคนไม่ใช้น้ำหอมอะเราเลย ปกติต้าเป็นคนไม่ใช้น้ำหอมนะคะ อันนี้เป็น อ๋อ อันไหนที่ใหม่ๆเขาจะมีสติกเกอร์ข้างบนนี้นะ Silky Touch Brush นี่นะคะ เป็นสี Summer Dreaming เป็น brush เนื้อฝุ่น สีออกแบบชมพูเบาๆ น่าจะเอาไว้ปัดแบบว่า เบาๆอ่ะ อันนี้เป็น Nail Art Sticker ค่ะ อันนี้เป็น 3D Eyeshadow นะคะ นี่หยิบมาเองจำได้ สีเขียวและสีทอง สวยงามฝุดฝุดเฟย นี่ น่าจะแบบเอาไว้แต่งเป็นลุคนางพญาได้ เย้ อันนี้เป็นแปรงค่ะ อันนี้หยิบมาเอง Wonderful and Patty ป่าวะ Girl Today อ๋อ Party Girl Today นะคะ เป็นแปรงหัวดินสอแหลมๆแบบนี้นะคะ คือสีมันน่ารักจริงๆอ่ะ เขามีแปรงสีชมพู แปรงปัดแป้ง แปรงรองพื้น น่ารักมาก สีน่ารักมาก อันนี้ขนตาปลอมนะคะ เป็นแบบ ที่มีหางอย่างเดียว ไม่มีหัวนะคะ ไว้ติดแบบตรงหางให้มันแบบ น่ารักน่ารัก อันนี้เป็น mini sheer lip balm นะคะ เป็น lip balm อ๋อ เป็นลิปใสๆ โอ้ นี่ไง Essence Say No to Redness นะคะ นั่นก็คือที่เหมือน concealer stick อะ ที่เป็นสีเขียวเอาไว้แบบเหมือนแก้จุดแดงอะไรเงี้ย สมมุติว่าทาทับสีแดงเห็นปะ มันก็จะแบบ เหมือนช่วยอะไรอย่างนี้ เอาไว้เดี๋ยวกลบพวกรอยสิว แต้ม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 ลงไปนะคะ อันนี้นะคะ เป็น น้ำยาทาเล็บใหม่ใหม่เลยค่ะของเขานะคะ Essence Nail Art Hello Foil นะคะ ก็คือว่าช่วงนี้อย่างที่ต้าเกิดแบบว่าตอนนี้เล็บฟลอยมัน เอ้ย เล็บกระจกมันกำลังมาแรงใช่ปะที่แบบเป็นแบบ เหมือนเอาอะไรสะท้อนสะท้อนมาติดเล็บอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเขาก็ทำมาเหมือนตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากทำเล็บกระจก แต่ว่า ไม่อยากไปทำที่ร้าน ซึ่งมันจะคล้ายๆนะ มันไม่ถึงกับเหมือน 100% แต่ว่ามันสวยดี ก็คือจะต้องทาเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนน้ำยาพิเศษของเขาอะนะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ฟลอยที่มากับเขา ซึ่งต้าเห็นพนักงานที่เขาในงานวันนั้นมีที่คนทำเล็บด้วยนะคะ ก็คือนี่เห็นปะ เราจะต้องเอาข้างหลังเนี่ยแปะลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็เหมือนแบบทานะเสร็จใช่ไหมทิ้งไว้ เขาบอก 80-90 วิแล้วก็เหมือนแปะ แล้วก็ลอกออกมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้จะทำให้ดูมันดีมันดีแล้วมันก็ง่ายนะคะ อันนี้นะคะ Essence Pure Skin เป็น Base Mousse เอ้ย เป็น รองพื้นเนื้อมูส ซึ่งเขามี2รุ่น มีรุ่นนี้กับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นธรรมดานะคะ คือเนื้อมันจะลื่นแบบนุ่มๆอ่ะ เลยลองมาใช้ดูนะคะ ปกปิดในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าสูงสุดหรืออะไรเงี้ย คล้ายๆประดุจว่ามี primer ใส่ลงมาให้มีความนัวๆอะไรเงี้ย ก็เลยน่าสนใจดีนะคะ ต่อมาเป็นนี้เอามาสคาร่าอีกแล้วนะคะ I like long lash นะคะ เป็นมาสคาร่าอันนี้เราเคยใช้แล้ว อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้เป็น Essence Stay No Matter What นะคะ เป็น Pencil Eyeshadow นะคะ สีแบบเงินเงิน ปิ๊ง เห็นไหม ส่วนอันนี้เป็น Effect Eye Pencil Long Lasting นะคะ อันนี้สีเขียว อุ้ยชื่อสีดีมาก Iron Hug เลิศมีความเขียว อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นแป้งของตัว Pure Skin นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่คู่กับรองพื้นอันนี้นะ เขาไม่ได้บอกเราแน่ชัดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่เราขอเดาจากที่เราอ่านมันน่าจะเป็นแบบเรื่องของจุดด่างดำหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เหมือนพวกคนที่มีปัญหาจุดด่างดำสิว เขาบอก blackhead white spot อะไรอย่างเงี้ย ต่อมาเป็นอันนี้เราหยิบมาลิปกลอสอันนี้น่ารักมาก มีประมาณ5สีนะคะ เป็นลิป Candy นะคะ Beautifying Lip Care ที่หยิบสีนี้มาเพราะเป็นสีม่วงน่ารักดี ก็ไม่ได้มีสีอะไรที่พิสดารหรอก กลิ่นมันหอมอะแล้วมันก็น่ารักดี ต่อมานี้ ลิป matte ป่ะ ลิป matte Adorable Matte นะคะ เบอร์ 14 โอ้ย แดงขนาดนั้น ต่อมา Essence Pure Nude Powder ฮะ เป็นเนื้อ matte อันนี้ Essence Effect Nail 3D Pearl นะคะ น่าจะเป็นตัวว้ายขาด เป็นเม็ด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  ก็ไว้แบบติดเล็บนะคะ ต่อมาเป็น Essence Quarto Eyeshadow อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เบอร์ 16 Down to Earth นี่ค่ะ เป็นสีน้ำตาล สีฟ้า สีออกทอง แล้วก็สีขาวนะคะ นี่ โอ้ยสีอันนี้สวยมากเลยอะ สีเนี้ย ต่อมาอันนี้ อ๋อ อันนี้เราแกะแล้ว Essence Eyebrow Stylist Set นะคะ อันนี้มันมาอย่างนี้ เธอ อันนี้เรารู้สึกว่ามันดีมากตรงที่มันอเนกประสงค์มาก ข้างในพอคุณเปิดเข้ามานะคะ มันจะมีถาดอันนี้ก่อน แน่นอนซึ่งเป็น palette เขียนคิ้ว อันนี้ต้าเลือกสีที่เป็นบอกออก ash brown นะ สีเทาๆน้ำตาลหน่อย เขาก็จะมีน่าจะมีสีเข้มกว่านี้ ที่สำคัญ เขามี template คิ้วให้ด้วยนี่ เก๋เปล่ามีแบบไซส์ small length and high นะคะ ก็คือแบบเป็นคิ้วที่ทาบได้จริงๆอ่ะ ดีอยู่ครบองค์ในอันเดียวนะคะ พกง่ายด้วย ต่อมาเป็น อันนี้เป็น Essence Eyebrow Gel Color and Shape นะคะ นี่ เลิศฉันจะได้ใช้คู่กับอันนี้สินะ อันนี้ยาทาเล็บเจลนะคะเราเคยมีแล้วแล้วก็เราเคยแจกไปแล้วเนาะ อันนี้Essence Liquid Lipstick นะคะนี่เบอร์06นี้ก็เป็นยาทาเล็บนะคะ Essence Effect Nail Polish นั่นเองนะคะเป็นวิ้งวิ้งเป็นแบบว่า glitter ละเอียดละเอียดนะคะ อันนี้เป็น Lip Pencil นะคะสีแดงแรงฤทธิ์ข้อดีของ Essence ก็คือเขาจะทำพวกอะไรพวกเนี้ยคือตามสีด้านในแล้วก็ตามปลอกดังนั้นจะดูง่ายมาก ต่อมาอันนี้คือสิ่งที่เราเล็งมากแล้วเราก็ตั้งใจจะหยิบแล้วอยากได้มาก Essence Long Lasting นะคะต้ามี2สีแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น pencil ที่เนื้อนิ่มเขียนง่ายแล้วสำหรับส่วนตัวเรารู้สึกว่าทน อันนี้มันเป็นสีเทาออกม่วงออกแบบ อธิบายไม่ถูกแต่เรารู้สึกว่าสีมันพาสเทลแล้วมันน่ารักมากเลยอะ หมดยัง อ๋ออันนี้เป็นแปรงหัวตัดนะคะน่าจะไว้ใช้เขียน เจ้าeyebrow gel นะคะ หมดยังอะ หมดแล้ว จริงๆอะอยากได้อันนี้ด้วยอะอยากได้ blush on เนี่ยแต่หยิบไม่ทันอะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปซื้อเลยนะ พร้อมฟรอยนะคะก็ทั้งหมด น่าจะ30ชิ้นแล้วเปล่าคะถ้ารวมกับที่ต้าหยิบมา10แล้วเขาให้มา20เนาะก็30ชิ้นนะคะก็อย่างที่โชว์ให้ดูนะคะใครที่สนใจเครื่องสำอาง Essence นะคะก็สามารถหาซื้อได้เลยค่ะที่เคาน์เตอร์ของ Essence มีหลายที่มากเลยอะ ทั้งในห้างใน EVEANDBOY นะคะแล้วก็ ทุกที่ราคาเท่ากันแล้วก็ต้ามีความรู้สึกว่าตอนที่ดูที่เคาน์เตอร์อะ ราคาเหมือนมันราคาลงด้วยนะเหมือนราคาปรับลดลงซึ่งอันนี้ไม่มั่นใจนะคะไม่ขอยืนยันแต่รู้สึกว่า ราคาน่าจะลงนิดหน่อยหรือเปล่าเนาะ แล้วก็แต่ต่อให้ราคาเขาไม่ลงอ่ะของมันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นเลยแล้วก็คุณภาพใช้ได้มากๆทีเดียวนะคะเป็นเครื่องสำอางยุโรปที่ราคาเป็นมิตรภาพมันเหมาะสมกับทุกๆวัยแล้วก็คุณภาพมันไม่ได้ด้อยไปตามราคา หรือ คือมันอาจจะ100กว่าบาท200กว่าบาทแต่มันไม่ได้คุณภาพแบบ50บาท เก็ตไหมยาทาเล็บอยากให้ไปลองดีจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว คลิปก็น่าจะยาวอีกเช่นเคยเพราะว่าของมันเยอะมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ